อาการของเด็กเห็นหมี
โอ้ดูโอ้ยสวัสดี
สวัสดีค่ะหมี
ตายแล้วหุ่นตกน้ำตา
อิตาเจอหมี
เบเบ
เบเบ สวัสดีค่ะ
เฮ้เบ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 
ว้าว ชอบจังเลย แบแบ
เบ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 
เอาแบแบล่วงแล้ว อ่าลิตา
เบเบ
ลิตา
เบเบ เบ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 
ลิตาชอบหมี
เออเดี๋ยวไป
โอ้
อยู่มั้งว่ารอบนี้ถ้าไปยะลาน้ำจะรู้
โทษนะ ก็ว่า
bye bye ค่ะอาลิตา
บาย
ลิตา bye bye
บายบาย
โอเค อ่า bye bye
สมัยดู
<laughs> ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
ซูชิซูชิ
แดน
แดน่าหัดใหญ่ครับ
โอเค
เอ้ยเบเบแย่เบเบ
เออแบ
ของเยอะ